สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่น้องหาเลาะเบิงงัวนะครับงัวงามตามคอกต่างๆน้ำหมู่บ้านน้ำตำบลน้ำอำเภอนะครับเมื่อนี้เดินทางมาฮอด จังหวัดกาฬสินธุ์มาฮอดสถานที่เมื่อนี้คุณพ่อเพิ่นสิเปิดแม่ท้องบอกง่ายๆใส่จัมโบ้หนึ่งโตนะครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วก่อนอื่นถามคุณพ่อเพิ่นก่อนสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อหยัง
วราทิตสายเพชรครับ
บ้านตำบลอำเภอครับ
บ้านนาตำบลม่วงนา อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์
อยู่นี่อ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง
นี่เบอร์เบอร์ไล่บ่หรือเบอร์ตรง
เบอร์ตรงครับ
เบอร์ตรงเลย
ไล่พร้อมครับ
อ่ามีงัวจักโตทั้งหมดในคอก
อ่างัว ตอนนี้มีเหลือสี่โต
โอ้ขายไปไรแล้ว
ครับขายไปประมาณ หกโต
โอ
ครับขายไป้หกโต
เลี้ยงมาโดนแล้วบ่พ่อ
เลี้ยงมาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปี สี่ปีรู้สึกว่ามีแต่แม่บอกบอกยังไงใส่จัมโบ้เมื่อนี้สิเปิดแม่นี่บ่
ครับ เปิดแม่นี่ครับ
แม่นี่นี่อ่าได้ลูกจักโตแล้ว
สามโตตัวที่สามขึ้นในทองนี่ครับ
โตที่สามในท้อง
ครับ
นะครับป๊าดย่างเขาไปเทียบกันนะพ่อย่างเขาไปท่ายท่ายเออยืนทันละพ่อสูงหลายปานไหน
ครับ ร้อยหกสิบแปดผมสูงร้อยหกสิบแปดคิดว่าง่วยสูงเท่าไหร่เนาะ
ว่าตัวนี้มันต้องร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
มันต้องร้อยหกสิบพุ่นล่ะ ป๊าดเบิ่งเด้อโอ้ที่ว่าเพิ่งส่วนร่วมบาดเบิ่ง เบิ่งไทยส่วนร่วมนะครับนี่ เพศอ่าเพศโบด นะครับเงาหางดีท้ายดีท้ายใหญ่นะครับเป็นงัวพอพันอ่าเมียพันลูกกระทบ นะครับลูกกระทบ สายเลือดดี เป็นงัวบ้านๆแต่ว่างัวเลือดร้อยเต็มร้อยไง บอกไง แต่ลูกตัวแม่ยักโตแล้วพ่อ
สองโตครับตัวแม่
ห้วย ตัวตัวตัวสามในท้อง
ตัวสามในท้อง
ตอนนี้เขาทับตัวไหน
เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าบัก เค เอฟ สามหนึ่งบัตรที่นี่ แต่ยักเดือนแล้ว
ในท้องนี่ก็อยู่ที่สี่เดือนนี่เดือนที่ห้าแล้วครับ
อ๋ออยู่ในท้องนี่ก็อยู่ประมาณสี่เดือนเดือนที่ห้าที่เขา
ครับ
ป๊าดพี่น้องครับนี่เหมาะสำหรับผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนา ขาบ่ทก หางบ่แซมนะพ่อเนาะ
ครับ
บ่มีปัญหา
มีปัญหา
นะครับอืมประกันทุกอย่าง
ย่างโซ่ก็ได้ตัวคุ้น
เอาเอาลองลองลองจับยาง
คุ้นเนาะเจ้าของจับเข้าได้ไม่ต้องผูกเสือกเลย
ยาง เออแน่บ่ได้ผูกเด้พุ่นดึงดึงไปทางเหมือนกันนะพ่อพุ่นดึงไปพุ่นแล้วยางบนเบิ่ง
ไม่ได้ผูก
พูดล่ะ ป๊าดเชื่องคักเอาหมุนมาพ่อหมุนมา หมุนมาพี่พ่อหมุนมาพี่หมุนมาพี่พูดล่ะ เบิ่งบานนี่เบิ่งบานนี่เอา ปล่อยเรากินหญ้าเลยบานนี่พูดล่ะ ปัดโถ เอาปล่อยเราบานเอามาเว้าราคาบาน คันพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนี่เขาเปิดราคาบ่
เปิดสามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้า
ครับสามหมื่นห้า
ห่วย
กลับมาต่อรองได้ครับ
ตะกี้บอลเป็นเป็นแสนมันบ่นี่
ซื้อมาสองแสนครับ ซื้อมาสองแสนสี่ปีที่แล้ว
โอ้ยบานนี้ก็เลยขายตามสถานการณ์
ครับเฮ็ดหลายอย่างเมื่อยบ่ไหว
เออ
ก็เลย
เพิ่งเป็นเถ่าแก่
ทำแล้วกัน
เฮ็ดปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยมีปุ๋ยอันขี้หยังเกาะ
ขี้หมู
ขี้หมู
จากฟาร์มซีพีอัดเม็ด
อ่าจากฟาร์มซีพีอัดเม็ด
จากขี้หมู
ซ้ำบ่หนำยังเป็นปุ๋ยอ่าปุ๋ยขี้งัวอัดเม็ด
ครับขี้งัวอ่าขี้งัวขุนนี่แหละครับ
เออขี้งัวขุนอัดเม็ดคือกัน
ครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกเอา <laughs>
นั่น อันยังไดกาเดี๋ยวผมจะเอาลงลงในคลิปไปเบิ่งนะครับพี่น้องจะเลือกเบิ่งเอาสุดท้ายพ่อ
ครับ
บอกซื้อบ้านตำบลอำเภอแล้วก็เบอร์โทรศัพท์พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งทั่วประเทศตอนนี้ เพื่อเพิ่นอยากได้งัวนำให้เพิ่นติดต่อมาทางช่องทางไหนครับ
ครับ บ้านหน้าสามตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง
เอาพ่อหยังครับ
วราทิตสายเพชรครับ
นี่พ่อวราทิตสายเพชรนะครับตรงนี้
หรือว่าวราทิตเกษตรอินทรีย์
วราทิตเกษตรอินทรีย์
ครับ
ทางเข้ามาเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้
ครับ
เส้นทางกาฬสินธุ์ไปอำเภอสมเด็จเลี้ยวเส้นดอนจาน
ครับ
แลนเข้ามาพ่อป้าอย่างอยู่ใส่มือเลย นะครับเมื่อนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อที่ให้โอกาสให้พ่อรอบพร้อม เอฟ ซี ได้เบิ่งงัวตัวงามๆกันเบิดประเทศโศกๆมันหมาแล้วเราไม่รวยได้พอเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ